วิ่งอยู่ฝั่งไหนเนาะพี่นนท์ โอ้นี่ไง นี่ อยู่ตรงนี้หรือเปล่า เอาเจ้านมเย็นมาประจำการแทน เจ้าขุนเงินเครื่องพังเรียบร้อยครับ โอ้4 ปีเหรอถึงไหมเครื่องพังแล้ว อ้าว ถอดบังฝุ่นออก เอ๊ะทำไมมันพังบ่อยเอ้ยเร็วจังเลยฮะ 8D เนี่ย โอ้ 8C ผมยังไม่เป็นไรเลยครับ 8D ไปแล้ว ดีนะมีรถสำรองครับ ถ้าไม่มีก็ จบเลย วิ่งหินครับวันนี้ ทำไมถอดบังฝุ่นออกมัน ฝุ่นเหรอหรือว่ามันร้อน หรือว่า ยังไง โอ้ย ไม่รู้ว่าอะไรพังนะครับผมก็ยังไม่รู้เห็นบอกว่า น้ำมันเครื่องสาดขึ้นมาข้างบนเลยครับ โอ้ตายเลย อ่ะเสียมอส นี่ โอ้ แหนบลั่น แหนบลั่นครับ เออ โอ้ เอาน้ำมันเครื่องหยอดหน่อย งานอีกยาวอยู่ครับ เดี๋ยวไปดูใครขับ สวัสดีครับ
ครับ
เอ้า ขับเองเหรอ
มาขับเองแล้วกลัว
โอ้
เอาสไลด์มาเอารถยนต์เหรอครับหรือว่าเอาขึ้นไปไง
ขับกลับไม่ได้ป่ะ
โอ้เสีย
อาการเป็นยังไงพี่
ผมไปลากมาเมื่อวานนี้ ไม่อยากให้ติดเครื่องเลยอยากให้รื้อก่อน
ฮะ บอก ไหนๆมันพังแล้วก็ติดไปเลย
ผมว่าไม่รอดไปไม่ได้มันเหมือนรถเดินไม่ครบสูบเลย
<laughs> เหรอ
เป็นผมออกหมดเลย
อ๋อ วิ่งกี่คันนี่ วิ่ง3เหมือนเดิมครับ โอ้ไม่รู้ว่า อาการเป็นยังไงผมก็ยังไม่รู้นะครับแต่เห็นว่า น้ำมันเครื่องสาดควันขาว นะครับ แต่ว่า พี่นนท์ไม่ได้เป็นคนขับพังนะครับ ไม่รู้ใครขับนะครับวันนั้น พี่นนท์จ้างคนขับ มา ต้องไปรื้อดูแหละนะครับ 8E นี่แหละ <laughs> เล่นรถ บางทีการดูแลก็สำคัญนะครับ อาจจะดูแลไม่ทั่วถึงนะครับ อาจจะ ปล่อยปละละเลยนะครับก็เป็นไปได้ครับ เป็นบทเรียนเป็นประสบการณ์เลยครับ สวัสดีครับ โอ้ยไม่ดูแลรถให้เลยเนาะ <laughs> ฮะ
มันเป็น
ฮะ
ยินระเบิด
มันเป็นยังไง
ไม่รู้
โอ
อยู่ข้างนอกนั่นเนี่ย้
มันเสียข้างนอกเหรอ อ้าวไม่ได้เสียข้างในนี่เหรอ โอ้ ทำเลย เสียอยู่ข้างนอกครับ ไม่ได้เสียอยู่ข้างในนี่นะ อ้อย นี่ควันขาวแต่ไม่พัง คันนี้ยังไม่เป็นไรเลย เครื่องยังแน่นน้ำมันเครื่องก็ไม่กิน กรองอากาศรั่วหรือเปล่าอะไรรั่วหรือเปล่าอะไรเข้าไปในเครื่องหรือเปล่า สวัสดีครับ อาการเป็นยังไงรถอ่ะ ฮะ
ใช่
สตาร์ทได้ไหม
ชาร์จได้แต่ไม่กล้าสตาร์ท
มันติดเหรอ
แต่มันเหมือนมัน ไม่มีกำลังเลย
แหวนหักแล้วบ้าง แล้วเอาไงอ่ะ
กลับบ้านก่อนแล้ว
ลากไปซ่อมบ้านเหรอ ซ่อมก็น่าจะ แต่จริงๆถ้า อะไรพร้อมช่างพร้อมก็ไม่นานครับ นี่แหละการดูแลรถสำคัญนะครับ รถเสียรถพังมาก็อย่างนี้แหละ วิ่งงานฟรีครับ มาดูเจ้าฟ้าใสหน่อย ควบคุม control โดย จานสนครับ หลบหลบกูสิถอยหลบหลบสูกูสิถอย อ๋อไม่เป็นไรรถเสียก็ซ่อมครับ แต่ก็ไม่อยากให้เสียหรอกนะ มันเสียเงินครับ เสียทั้งเงินเสียทั้งเวลา เสียทั้งอารมณ์ ก็ไปนั่งเล่นกับ พี่แกหน่อย ไปด้วยครับ
เลย
ไปด้วยครับ
มาเลยมาเลยครับ
พับเบาะนอนเหรอ
ครับบ่อนอน
อ๋อ ไอ้เย้ยดูเครื่องเสียงครับนี่ อันนี้เขาเรียกอะไรนะบลูทูธเหรอ
ตู้บลูทูธครับ
ไม่ต้องตีตู้แล้วเนาะ
ไม่ต้องตีตู้ยกหัวง่ายไม่หนักหัวด้วย
ใช่ เสียงก็ดีด้วยนะเดี๋ยวนี้เขาทำมาเสียงดีมากเลยนะ
ครับ เสียงดีเลย
อันนี้หินใครมาสต็อกเชโดมเหรอ
เสียโดมครับเสียโดมมาลง
อ๋อเอื้อโอ้ทางเอารถปีนมาหน่อยไป
<laughs> หยอดจนโอ้โห
โอ้
แหนบร้องแล้ว
ต้องหยอดน้ำมันเครื่องนี่
เสียโดมก็เผาข้างขาดไป
เหรอ
คัน344
ขาดอยู่นี่
ขาดอยู่นี่เลย
โอ้โห
เรียบร้อย
รถหนักเหรอ
เห็นนนท์บอกว่าเขาไม่ได้สับสองเผา
อ๋อ
เขาดิ้นมาเลย ทำมาเผาเดียว
ไม่ได้กด DL
ครับสับเผาเดียว
ว่า ก็ดูทางว่ามันโหดเด้เนาะ ดีนะมีรถสำรองเนาะ
ครับผมโอ้ถ้าไม่สำรองเนี่ยอันตราย
เนาะ
เขางานเขาบีบด้วย เมื่อวานกว่าผมจะออกไปลากรถน้องได้ผมยังต้องโทรขอเขา
เออ
เพราะว่าเขากลัวฝน
อันนี้เขาทำอะไรพี่จะเทแบบยังไงเทพื้นเหรอ
เทพื้น
ฮะ เขาจะเทคอนกรีตเหรอพี่
ใช่ครับ
เอ้พี่รถ remap นี่มันทำให้พังง่ายเหรอ
ไม่ครับอยู่ที่คนขับ
ฮะ บอก
ครับผม
อ๋อ
remap มาประหยัดน้ำมันขึ้นกว่าเดิมอยู่นะ
เนี่ย
ใช่ อันนี้ก็ remap เหมือนกัน
ไม่ผมเห็นเจ้า บางเจ้าอ่ะ
ครับ
ที่เขามีรถพ่วงรถอะไรเขาบอกว่า พวกผมขอเป็นเดิมๆดีกว่าถ้าเกิดเราไปทำนู่นทำนี่มันไม่ทน
ไม่จริงครับพี่
บอก
ไม่จริง
ไม่จริง
ครับอยู่ที่เราขับมากกว่า
อ๋อ อยู่ที่เราขับ
ครับ remap ให้ มัน แรงขึ้นแต่เราอยู่ที่เราขับด้วยว่า เราจะเล่นหรือไม่เล่นถ้าเราไม่เล่นมันก็เป็นปกติแต่
ถ้าเรากระแทกมันบ่อยๆก็มีสิทธิ์พังได้
ใช่ครับ มีสิทธิ์พัง
แต่ถ้าเราขับธรรมดาธรรมดาก็
ธรรมดาทั่วไปก็ประหยัดน้ำมันขึ้นคือรถมันลอยขึ้นครับพี่
ครับ
อย่างเช่นเราวิ่งล่องหรือว่าอะไรเงี้ยรถมันลอยขึ้นเราไม่ต้องจำเป็นต้องกดคันเร่งตลอดเวลาเพื่อให้มันซดน้ำมัน มันก็มีส่วนกันแล้วแต่คนชอบนะ
รถพี่นนท์อย่างที่พี่ไปลากมานี่พี่ได้เห็นอาการมันไหม
ได้เห็นครับเห็นทั้งหมดคือ
มัน มีอาการแบบไหนพี่
อาการพอหลังจากที่เป็นปั๊บก็เดินสะดุดเหมือน หกสูบเนี่ยทำงานไม่ครบ
ไม่ครบ
ใช่ แรงอัดหาย น้ำมัน
ควัน
เครื่องดันออกทุกรูที่สามารถออกได้
อ๋อ
ใช่ครับ
ดันออกทางไหนมั่งนั่นนะ
ดันออก ฝาสูบ ดันออก ที่เติมน้ำมันเครื่องดันออกเข็มวัดน้ำมันเครื่อง
อ๋อ
รูระบายทั้งหมดออกหมด
โอ้ มีสิทธิ์แหวนหัก
ครับน่าจะแหวน
แต่ไม่รู้ว่าหักกี่สูบ
น่าจะแหวนครับน่าจะเลือกโบไม่ขาด จะโบไม่ขาด
โบไม่ขาด
ใช่ครับ
โอเค
น่าจะแหวน มีอยู่อย่างเดียวเลย
ครับ
ที่เกี่ยวกับระบบดันน้ำมันอาจจะไหลลงไป แรงดันไปท้องอ่างอะพี่ก้นอ่างแล้วมันก็อัดหาที่ออก
ครับ
คือมันมีอากาศรั่วเข้าไป ดันน้ำมันออก
โอ้ยเรียกรถเกรดมาหน่อย
ทรมานมากเลยพี่เอ้ย
เอออ่ะ อ้าว วิ่งสบายแล้ว เกรดเดอร์มาทำทางให้แล้วครับนี่ แจ๋วเลย ทางไม่ค่อยอยู่ เพราะว่ามันเป็นดินดานมาถมดิเนาะ
ครับ
แถวเนี้ย แล้วมันกลวงไม่ได้บดอัด
พอมีน้ำมันก็ซึมลง
ใช่
ก็ยุบลงเลย
โอเคครับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับเดี๋ยว พาไปดูอาการ ขุนเงินหน่อยนะครับ แมคโครก็อยู่ยาวเลยมั้งนี่เนาะ
ยาว
จานชูฝั่งนู้นก็ทำอะไร
วางผนังกั้นดินครับ วางผนังกั้นดิน
อันนี้ก็รถพี่เหรอนี่ อันนี้เนี่ยคันเนี้ย
ใช่ไหนครับ ไม่ครับรถพี่เหล็กคน ไอ้ฝั่งนู้น